และ skin ที่น้องๆเห็นอยู่เนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่ skin หมาป่า มันไม่ใช่ skin werewolf รอบันหอนหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่ามันคือ skin แมวจรจัดครับใช่ครับน้องๆฟังไม่ผิดครับ skin เนี่ยคือ skin ของเจ้า The Wraith นะครับหรือเจ้าตัว Windwalk และ skin ของมันเนี่ยชื่อก็คือแมวจรจัดจริงๆนะครับเนี่ยครับผมจะเอาเมาส์ชี้ให้ดูเห็นไหมแมวจรจัดคือแมวจรจัดจริงๆนะครับแล้วน้องๆเห็นหนูที่มันห้อยไปไหมห้อยไป คือที่เอวอ่ะคือห้อยหนูเป็นองคุลิมานเลยอ่ะที่แบบว่าจะเอานิ้วคนมาห้อยคอใช่ป่ะแต่อันนี้คือห้อยหนูรอบเอวเลยครับอันนี้คือจะบอกว่าเป็นเจอรี่ได้ไหมเพราะว่าไอ้แมวตัวนี้ก็คือเป็นไอ้ทอมนะฮะแล้วก็หนูเป็นเจอรี่ <laughs> มันจะดูโหดร้ายเกินไปป่าวะถ้าเกิดเป็น Tom and Jerry ในเวอร์ชัน Dead by Daylight ก็คือแบบ skin นี้คือเป็น skin ที่สวยมากๆครับคือมันจะเข้ามาในเทศกาลที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะก็จะมีหลายตัวเลยนะครับที่จะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเจ้า Hillbilly นะครับหรือว่าเจ้า The Blight แล้วก็เจ้า Windwalk ตัวนี้ครับเรียกได้ว่าเป็น skin ที่สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงจริงๆนะครับและวันนี้เนี่ยผมเห็นเจ้า The Wraith อ่ะแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากเล่นมากๆเลยเพราะว่ามันมี skin ที่สวยค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็มันเล่นได้หลายสายนะครับอย่างสายที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็คือสายตีนอนนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเอา perk old school อย่างเช่น perk นี่ครับนักสะกดรอยกวางนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเห็นคนที่นอนอยู่ในระยะ สามสิบหก เมตรนะครับมันจะทำให้เราจำได้ว่าเราเนี่ยไปตีเซอร์ล้มไปตรงไหนนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยตามมาเขาเรียกว่าคอย jump scare คนที่มาช่วยได้อีกจังหวะหนึ่งครับเรียกได้ว่าเป็นแผนซ้อนแผนเลยเนาะสำหรับ add-on ที่ผมจะเอาไปนะครับผมต้องอธิบายก่อนว่า add-on ที่ผมเอาไปเนี่ยผมจะเอามองออร่าไปนะก็คือเวลาที่เราอยู่ใน Windwalk เนี่ยเราจะเห็นออร่าคนที่อยู่ใกล้ๆเรา แปด เมตรนั่นเองนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับจะเป็น add-on ระดับแดงเลยนะฮะเป็นเป็น add-on ที่ระดับหายากนะครับลูกตุ้มหงอนไก่นะครับสำหรับ add-on นี้เนี่ยเวลาที่เราอยู่ในสถานะ Windwalk นะครับแล้วเราเคาะเพื่อปรากฏกายออกมาเนี่ยปกติมันจะมีเสียงเคาะกระดิ่งใช่ไหมครับเคาะระฆังแต่ว่าถ้าเกิดเรา add-on นี้ไปเนี่ยเซอร์มันจะไม่รู้ครับว่าแบบมันจะออกจาก Windwalk ใกล้ๆเราหรือเปล่านะครับมันต้องฟังเสียงหายใจของ The Wraith เอาดีๆนะครับคือ The Wraith เนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยต่อให้เราอยู่ในสถานการณ์ Windwalk เนี่ยมันก็จะมีเสียงแบบ มันจะมีเสียงอย่างนี้อยู่นะครับต้องฟังดีๆนะผมอาจจะทำไม่เหมือนนะครับ <laughs> แต่กูทำทำไมเนี่ยแต่ว่าเราสายตีนอนอ่ะเราต้องเซตด่านไปด้วยนะครับเราต้องเซตด่านที่มันบอกจุดกันยากๆและด่านที่ผมจะเอาไปนั่นก็คือด่านของเจ้าด็อกเตอร์นั่นเองนะครับเป็นด่านโรงพยาบาลบ้านนั่นเองนะและ perk ที่สำคัญมากๆในเซตตีนอนนะครับนั่นก็คือทุบให้ตายนะครับเวลาที่เราตีเซอร์ล้มลงไปเนี่ยมันจะทำให้เซอร์ทุกคนเนี่ยมองไม่เห็นออร่าคนที่ล้มนะครับและคนที่ล้มเนี่ยเขาจะเห็นออร่าคนที่อยู่บนพื้นแต่ว่าต่อให้เขามาตี้เดียวกันนะครับแต่ว่าด่านเนี่ยแม่งบอกจุดกันยากมากๆนะครับผมเพราะด่านมันค่อนข้างกว้างแล้วก็มีห้องซอกซอยค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เซอร์หากันยากมากๆเซอร์คนที่ยังไม่ล้มเนี่ยต้องมาอยู่ในระยะ สิบหก เมตรก็คืออยู่ในระยะใกล้ๆถึงจะมองเห็นเซอร์ที่ล้มนั่นเองนะครับและคนที่ล้มอยู่เนี่ยมันก็จะ recover ช้าลงอีกนะเรียกได้ว่าแบบ ป่วนอะแล้วก็ perk ที่ป่วนอีกอันนึงถ่วงเกมได้ดีมากๆอีกอันนึงก็คือไฟกระชากนะครับเวลาที่เราตีเซอร์ล้มนะครับเครื่องปั่นไฟที่อยู่ในระยะใกล้ๆเนี่ยมันจะระเบิดทันทีนะครับเหมือนเซอร์ปั่นไฟระเบิดอะและที่สำคัญมันใช้ได้เรื่อยๆด้วยครับมันไม่มี cooldown เนาะและทำให้เราถ่วงเกมได้ดีมากๆนั่นคือ perk หัวหมูนะครับเราตีหัวหมูปุ๊บเซอร์มันปวดหัวเลยเพราะว่าแบบมันติดกระดูกหักมันฮิวกันช้าเออไหนจะฮิวกันช้าไหนจะ recover ช้าอีกโอ้โหปวดหัวเลยและที่สำคัญครับ perk นี้ครับจริงๆเนี่ย perk นี้จะใช้ก็ได้หรือว่าไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าส่วนตัวผมชอบใช้นะเพราะว่ามันป่วนอะสมมติว่าเราจำไม่ได้นะอย่าลืมว่าด่านเนี่ยมันจำจุดค่อนข้างยากนะครับคือเซอร์มันจำยากแต่อย่าลืมนะครับว่าเราก็จำยากเหมือนกันฉะนั้นเนี่ย perk นี้เนี่ยมันก็ทำให้เราแบบว่าเอ้ยเราตีคนไว้ตรงนั้นนี่ว่าเอ้ยลองกลับไปดูซิว่ามีคนมาช่วยไหมแล้วเราก็ jump scare ออกไปแล้วก็หวดทำ damage ฟรีๆได้อีกนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่ายังไง wind walk ก็คือ wind walk นะครับถ้าเราเจอคนที่พอจุกเป็นเนี่ยมันก็พอจุกได้ครับต่อให้เราจะ jump scare เขาได้เล่นสายตีล้มเขาได้แต่ว่าถ้าเจอเซอร์ที่จุกเป็นจริงๆเนี่ยเขาอยู่ในจุด safe zone ในจุดที่ไล่ยากเนี่ยเราก็ยังเป็นตัวเด่นดินที่ยังไล่เขายากอยู่เหมือนเดิมนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องอ่านเกมให้เป็นนะครับเราต้องไปไล่คนที่อาจจะไม่ได้จุกตึงที่สุดในปาร์ตี้ตีให้เขาล้มแล้วเราค่อยล่อเขาออกมาแล้วเราค่อยตีคนที่จุกเก่งนะครับในจุดที่เขาเล่นยากและจะเป็นยังไงมันจะโหดแค่ไหนสำหรับเจ้า wind walk สายตีล้มเดี๋ยวเราไปเราดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ let's go ลงแสดงการบำบัดด่านที่เราเซตมาแต่ว่าจะได้ค่าสกลไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค มาปุ๊บก็เก็บกองขี้หมาก่อน จากนั้นก็วิ่งหาเซอร์ครับผม วิ่งหาเซอร์เซอร์อยู่ไหน เอ๊ะ เมื่อกี้มันเห็นรอยเท้านะแต่ว่ามองไม่เห็นเซอร์ครับ ผมว่าผมเจอแล้วนะ ผมว่าผมเจอแล้วนะ บูนเหรอ ห้ามบูนเด็ดขาดห้ามบูนเด็ดขาด อะไรวะเนี่ย ไอ้นี่ก็จะบูนเกิน นอนลงไปก่อน Cat Playing รู้สึกว่าจะเป็น ไอ ดี ของไอยอนเคยเอามาปั๊มแต้มให้เขาด้วยนะเนี่ย ผมจำชื่อได้ ไปต่อเลยครับให้เขานอนไปก่อนนะ ฝันดีครับน้อง อุ้ยเดี๋ยว แสดงว่าอยู่เครื่องไกลหมดนะครับเครื่องฝั่งนี้น่าจะยังไม่มีเลย โอเคมีคนไปช่วยหรือยัง มีคนไปดึงขึ้นมาหรือยัง เหมือนจะยังไม่มีคนมาดึงขึ้นนะฮะ นั่นแสดงว่าน่าจะอยู่เครื่องนี้ครับ แล้วมีจริงมิคาสะ มิคาสะ เราจะไม่ไล่ครับไม่งั้นเราจะเสียเวลาฟรี ตีของตก เดี๋ยวอ๋อมันไปแข่งเครื่องนู้น มันไปแข่งเครื่องนู้น ฮึบ เราต้องยัดไม้ให้เขาใช้ไม้แผ่นนี้ก่อนครับไม่งั้นชีวิตเราจะลำบากนะถ้าเราไม่ยัดไม้เขาใช้ไม้แผ่นนี้ก่อนเนี่ย ใช่ไหมเพื่อนเปสวย ทีนี้เราก็อาจจะต้อง wind walk แล้วครับเพราะว่าเราจะต้องคุมโซนตามแผน ตามแผนที่เราร่ำเรียนมา โอ้โห เอาดี นี่ไงยัดทั้งไม้ทั้งคนแต่ไม้เขาไม่เสียไง โอเค เราก็เล่นหมดทุกคนบอกเลย ก้าวข้ามความเจ็บปวด เราจะไม่ไล่นะฮะให้คนที่เขาอยู่ในจุดจุกเล่นไปก่อน ไม่มีคนมาปั่นเครื่องนี้เอ้ย ฮิวจนเสร็จเลยเอาดิอ๋อแต่เขามีพยาบาลครับ เป ไม่เปหรอเอาดี งี้เราตีเขาได้อีกแผงหนึ่งนะฮะ ยัดไม้ยัดไม้แต่ว่าไม่ได้สักแผ่นโอเค ถือว่าเอาไม้ตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ ตอนนั้นมันยังมีไม้ save อยู่อะผมยังไม่กล้าเข้าไปไม่งั้นเขาจะได้ไม้ save เขาจะเล่นไม้ save อุ้ย sprint เหรอโอ้โห sprint burst ตึงๆก้าวข้ามความเจ็บปวดแล้วรวดร้าว ได้ตีนะเนี่ย โอเคสวยครับพอดีเป๊ะเลย แต่ว่าเรายังไม่ได้ตีใครนอนเลยว่ะ ชีวิตก็จะเหนื่อยหน่อย และผมดักตีคนนี้ได้ไง โอเคสวยครับระเบิดสองเครื่องคุ้มสุดๆครับผมทีนี้ คุ้มสุดๆ ตอนนี้เราเดินตีธรรมดาได้เลยนะฮะ ต้องยัดให้เขาออกไปจากแถวๆนี้ก่อน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดจุดยุทธศาสตร์ โอเคตรงนี้ก็ยังไม่มีคนปั่นนะ ผมว่าโอเคอยู่อะเนี่ย ฝั่งนี้ไม้จะหมดไปเรื่อยๆนะครับ ไม้จะหมดไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะโดนผมตีฟรีแล้วไงทีเนี้ยเพราะไม้มันหมดแล้ว โอเค จิ้มเข็มตึงๆจิ้มเข็มตึงๆเขาก็มี skill การจิ้มเข็มของเขาได้บ้างได้บ้าง โอเค ทีนี้เราก็ เข้าสู่สถานะหายตัว มีคนวิ่งข้ามโซนมาแล้วยังและเจอครับผมเป็นเดวิดคิง สวัสดีครับคุณเดวิดอืมตีไปก่อนครับเจ็บปวดแล้วรวดร้าว ทีนี้เราก็ wind walk ครับ ให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในความมืดมิดตลอดเวลา เซอร์ไพรส์ อื เอ้ยอันนี้แหลกคืออะไรหรือแหลกหรืออะไร คุณแมวเพย์ยิ่งแมวเล่นครับ ไม่ใช่คนเล่นนะอันนี้แมวเล่น เหมือนผมเห็นเดวิดนะเมื่อกี้ เดวิดคิง ตรงนี้มีไม้ต้องให้เขาจ่ายครับต้องยัดไปให้เขาจ่าย อีโก้มันค้ำคออีโก้มันหนามันค้ำคอจัดจัด เหลือเดวิดอีกแค่คนเดียวแล้วครับผม แล้วเราเห็นตำแหน่งคนที่ล้มหมดทุกคนเลย ในขณะที่เดวิดคนนั้นเขาเจ็บอยู่แล้วเขาไม่เห็นตำแหน่งใครเลยครับผม ผมบอกเลยว่า เซอร์มันก็จะหลอนๆหน่อยช่วงเนี้ย เอ้ยเจอ และผมเจอไงและคนนี้เขากำลังที่จะบอกลาทุกคนจากไป ต้องเปนะไม่ต้องรอสตันนะเปไปเลยเพื่อน เชื่อเขาอีโก้หนาจนถึงขีดสุดเลยเหรอ <laughs> เขาแบบ เฮ้ยผมยอมอีโก้เขาว่ะไม่เป็นไรครับดีครับดีครับ อืมปาดหน้าเค้กไปหนึ่งที มีคาสะจ๋าเป ไม่เปโอ้โหเอ้ยจิ้มเข็ม เอาดีเพื่อน เอ้ยผิด ไม่ใช่ โอเคแขวนไปก่อนแล้วกัน <laughs> ตอนจะได้ตีล้มแต่แบบจะข้ามหน้าต่างอ่ะ โอเค ก็ถือซะว่า อุ้มไปเขาทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ แล้วก็มาดักคนนี้ก่อน เอ๊ะไปฮิวกันอยู่ตรงไหนนะ ให้คนที่เขาอยู่บนเสาช่วยกันนะครับ เหมือนจะวิ่งมาลายนี้ครับ และเจอไง และผมเจอไง เอดาแหว่งเอดาแหว่งเอดาแหว่งหูดับไปดีจะซีเจจะซีเจ จะซีเจเป้าซีเจเป้า น้องๆดูนะวิธีการแก้การซีเจ ไอ้นี่จะซีเจเกินซีเจหรอจะซีเจหรอ จะซีเจหรอ ได้ยินเสียงครับ
สวัสดีครับ
<laughs> น้องๆ เขารู้ว่าเราอยู่ใกล้ๆและเราและเขาก็คิดว่าเราอ่ะรู้แน่นอนว่าเราก็เห็นเขา แต่เขาจะอยู่ตรงนี้อีกนานแค่ไหนอ่ะเออใช่ปะ จะอยู่อีกนานแค่ไหนอ่ะอีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่าอ่ะ โอเค ร้อยเขาไปช่วยเพื่อนครับเกมไม่ได้นานๆสองสามชั่วโมงว่ากันไป คนนี้เขาน่าจะมีบล็อกโอเคเขามี สามเปอร์เซ็นต์ ครับ perk ที่เด็ดเลยอะเดี๋ยว perk สามเปอร์เซ็นต์อะ รอยเยอร์ใช่ไหมแสดงว่า ผมต้องไล่คนนี้ให้ล้มก่อน ถ้าเราเอาคนนี้ออกได้ก็สบายแล้วชีวิตก็ไม่มีอะไรละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่จะตายแมว playing จะตายแล้ว cat playing อ่ะ โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้ก้าวข้ามความเจ็บปวดและรวดร้าว เฮ้ย แมว playing คนนี้เขาจะเลือดออกตัวตายครับผมต้องย้ำก่อนย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันไง อีกสักครั้งแค่อยากจะย้ำไงอยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจ สามเปอร์เซ็นต์เขาก็ตึง สวัสดีครับผม ว้าวบรอเหรอเข้าที่หัวเลยเข้าที่หัวเลย เขาต้องไปฮิว สวัสดีครับพี่คาสาตัวเปลี่ยนเกมตัวตึงของทีมตัวตึงของทีมหมอตัวตึงของทีมหมอ น้องมีคาซาแล้วผมอุ้มเลยไงมีคาซามันตึงไงตัวเนี้ยตัวแบก แล้วเอามีคาซาไปแขวนก่อนได้เปรียบเสมอแล้วเรียบร้อยแมวเพย์อีกเลือดออกตัวตาย เปอร์เซ็นต์นี้มันก็ต้องใจเย็นเห็นไหมเราก็ต้องให้เขาปั่นบ้างครับ เขาปั่นไปสองเครื่องก็โอเคครับไม่ได้แย่นะ เฮ้ย มีดิ้นหลุดออกมาอีกก่อเกินไปเป้า อุ้ยเขาช่วยกันได้ครับ มีคาสะมันดิ้นออกมาจากเสาได้เวอร์เกิน ลอเยอร์ ผมต้องไปเพ่งเล็งเป็นพิเศษแล้ววะ คนนี้มันตึงว่ะ ช่วยนะครับโอเค เขาช่วยแบบเหมือนไม่มีอะไรจะเสียนะฮะตอนนี้ เอ้ย ต้องพังไม้ครับ ไม่งั้นคือถ้าเกิดเราเขากระโดดข้ามไปข้ามมาอย่างเงี้ยเราเราซวยนะฮะเราเล่นไม่ได้ ตรงนี้มันไม่มีอะไรให้เล่นแล้วหรือเปล่า ได้ข่าวว่าตึงเหรอขอขอดูแบบคนจุกตึงแบบว่าไม่มีไม้เล่นอ่ะ มันจะเป็นยังไงคนจุกตึงแบบที่ไม่มีไม้เล่นเอ้ยแต่ตรงนี้มีว่ะ ตรงนี้มีอะเดี๋ยวประเด็นอ่ะ จ่ายคมคมไปเลย จ่ายคมคมไปเลยแต่เพื่อนออกเลือดออกตัวตายไปแล้วหนึ่งคน ตรงนี้มีไม้อีกไหมขอทั้งวัน ตัวนี้ตัวแบกของทีม ตัวแบกของทีม จ่ายอีกทีหนึ่ง จ่ายยับยับจ่ายยับยับนอนไปก่อน เล่นดี เล่นดีก็นอนไปก่อน โอเค ทีนี้เรามาตามรอยเดวิดคิงดีกว่า สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย sprint burst เหรอ อีกคนนึงยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับผม ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอีกคนนึงแบบจุกแบบไม่จะจุกยังไงแล้วเนี่ย แล้วเหลือคนสุดท้ายครับเป็นเดวิดคิง เดวิดคิงร่างพี่เอกโซโฮ what the fuck และเพื่อนมันจ่ายหมายหมดแล้วดิประเด็นตรงเนี้ยเพื่อน มันก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะเวลาเพื่อนจ่ายไม้หมดแล้วอ่ะเพื่อนโอ้โห แล้วตีแล้วเครื่องระเบิดมันได้ใช้เรื่อยๆครับด่านเนี่ย บอกเลยว่าเพลินเพลิน เพลินเพลิน เพลินเพลินเหมือนเดินชมจันทร์ เดินชมดอกไม้อยู่ทุ่งลาเวนเดอร์ เรียบร้อยครับผม เราไปหาน้องมิคาสะดีกว่าตัวตึงของทีม ระหว่างนี้ก็กระทืบเอาตรงเอาแต้มไปด้วยนะครับ มิคาสะเขาซาแบบ ตัวเปลี่ยนเกมอ่ะเออแบบพยายามดิ้นออกมาจาก hook แล้วเขามี perk สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยอ่ะ คือ perk สามเปอร์เซ็นต์ นี่ผมบอกเลยว่า perk ที่เด็ดเจ็ดย่านน้ำเลยครับผม แล้วเดินมาอุ้มเลยครับเรามี perk กวางนะ ถ้าเขาไม่รู้ว่าเรามี perk กวางเนี่ยเขาอาจจะแบบโลกอยู่นะแบบเอ้ยไอ้นี่ hack หรือเปล่าแต่จริงๆคือเราใส่อ่านออร่ามาถึงสอง perk ครับผม เรามีเรามีกวางไง กวางเหลียวหลัง แล้วเราอุ้มเลยครับ คือจริงๆเราจะปล่อยให้เขาแห้งตายก็ได้นะแต่ว่าคือมันเกมมันจบแล้วอะ ถ้าเกิดเราปล่อยเขาแห้งตายมันก็จะใจร้ายเกินไปก็แบบเอามาแขวนบ้างอะไรบ้างเนาะ โอเค แล้วก็ปาหิมะปา snowman เพิ่มแต้มด้วย คือไอ้ snowman เนี่ยถ้าเกิดเราปาไปแล้วมันแบบโดนพอดีเนี่ยมันจะได้แต้มพิเศษนะฮะ แล้วเรียบร้อยครับเกมนี้ก็เก็บสี่ไปโดยไม่ยากไม่เย็นเท่าไหร่ ถามว่ามันเหนื่อยไหมก็เหนื่อยที่มิคาสะมิคาสะเนี่ยผมว่ามิคาสะเล่นเป็นนะฮะเล่นดีด้วยนะครับหูแต้ม สามหมื่นเจ็ดพัน โอ้ยผมเป็นคนชอบเจ็ดดูเลขเจ็ดดิเจ็ดสี่ตัวตึงๆมิคาสะไหนว่าคิคิมูระนี่ครับคิมูระนี่ครับเขามี perk สามเปอร์เซ็นต์ ครับเวลาที่เขาฮิวเพื่อนขึ้นมาได้เนี่ยเขาก็จะเขาเรียกว่าเปิดสถานะแบบว่าทนทนทานนะทำให้เขาติดเหมือนแบบติดเนี่ยติด Borrowed Time ครับแล้วใช้ได้เรื่อยๆเลยนะ perk นี่ดีมากนะครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับสายตีล้ม wind walk ของเราต่อให้ฝั่งหนึ่งมาตี้สี่เนี่ยเราเล่นด่านเนี่ยเขาก็ยังบอกจุดกันยากนะครับถ้าเกิดเขาไม่มี perk อ่านออร่าเพื่อนเนี่ยผมว่าเหนื่อยพอสมควรเลยเนาะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า wind walk สายตีล้มชอบกันหรือเปล่าถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาน้องๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ